spoil หน่อยสิเท่าที่ถ่ายไป
ก็มีซีนที่แบบแปลกที่แปลกตาครับ ก็รอดูครับ
ระเบียงหรือว่ายังไงหรือว่ายังไง
อุ้ยอุ้ย
ผมว่ามัน advance กว่าระเบียงอีกครับ
เออเพราะว่าฉากแต่ละฉากที่เปิดมามันมีฉากที่เราไม่เคยได้เล่นหรือในชีวิตจริงเราไม่เคยได้สัมผัสเลยอ่ะ
ใช่ครับ
มันรู้สึกยังไงบ้างไอ้อย่างฉากแต่งงานมีความรู้สึกยังไงบ้าง
คือมันขนาดตอนถ่ายล่าสุดที่ผ่านมาซีนแต่งงานคือผมยังรู้สึกแบบตื่นเต้นแบบ มันรู้สึกตื้นตันนะเวลาแบบตอนที่ในซีนคือแบบเราเดินมาแล้วแบบมีคนคอยยินดีหรือว่าคอย
โปรยดอกไม้
อะไรอะไรแบบแบบนั้นครับมันก็รู้สึกว่าแบบ เออถ้ามันเป็นเรื่องจริงมันคงน่าจะตื่นเต้นมากๆมัน
อืม
อืม
น่าจะเป็นวันสำคัญมากๆในชีวิตคนคนหนึ่ง
อย่างอย่างตอนแรกบอกว่าคือแค่เข้าฉากมันอารมณ์ตื่นเต้นมันขนาดไหนอะ องค์ประกอบหรือ
คือแบบ ผมไม่ต้องบิ้วเลยครับในซีนคือแบบ
อืม
มันมันจะร้องไห้เองเองได้เลยแบบแค่แค่มองหน้าคนที่จะแต่งงานกับเราเราก็รู้สึกว่าแบบ
อืม
มันตื้นตันมัน
ไม่ใช่คำว่า
แสดงว่าบรรยากาศมันดูขนลุกมากเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับมัน
อืม
มันก็จะเป็นแบบเป็นซุ้มแล้วก็มี เจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วก็มีแบบคนร่วมงาน มันก็
อืม
เออ
มันคือมันคือฉากมันคือเขาเรียกไงงานแต่งงานในฝันแล้วเลยมา
ก็ไม่ในฝันครับแต่ว่าคือแบบ feel บรรยากาศอะไรเงี้ยแบบมีคนเราเอ้ยจูบเลยจูบเลยอะไรเคยเห็นแต่แบบในหนังหรือว่าไปไปร่วมงานเขาก็แล้วแบบพอมาโดนกับตัวเองก็
เออเออ
น่ารักดี
เออ
<laughs> อย่างพอผ่านซีนซีนนั้นมาแล้วความรู้สึกมันแบบอิ่มเอมแค่ไหน เพราะมันเหมือนเป็นซีนแบบไคลแม็กซ์เนาะ
อืม ใช่ครับน่าจะเป็นซีนปิดของเรื่อง
อืม
อืม
ก็ อืมมันรู้สึกดีใจ ดีใจแทนแทนตัวไทป์ที่แบบ สุดท้ายแล้วแบบ เรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งที่แบบตัวเองฝ่าฟันมายัน
อืม
ยันวันล่าสุดที่ถ่ายคือเป็นซีนแต่งงานเป็นซีนสุดท้ายที่แบบ ธารและไทป์แบบ จะได้อยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิต
อืม
อยู่ด้วยกันมาตั้งเจ็ดแปดปีอะมันก็เป็นหน้าเป็นเรื่องที่แบบ น่าภูมิใจแทนตัวไทป์
อืม อ่ะอย่างฉาก งานบวชอย่างนี้มันเราก็ชีวิตจริงเรายังไม่เคยบวชถูกไหม
ใช่ครับ
มันเป็นยังไงบ้าง
ไม่เคยอะไรเลยนะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
ไม่เคยหมดก็ไม่เคย
ผมจะต้องทำไงบ้างผมเคยเห็นเพื่อนผมแบบเป็นนาคผมก็เคยไปยืนแบบถือร่มให้นาคก็เดิน
อืม อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
อ่า
แต่ว่าเพื่อนผมเขาตัวตัวใหญ่เขาเลยไม่ได้ขี่คอ ผมก็เลยไม่รู้ว่าถ้าเกิดหุ่นอย่างผมเนี่ยผมจะต้องขี่คอใครหรือเปล่า
เออ
<laughs> ผมจะต้องอยู่ยังไงแล้วแบบถ้าเกิด เขาเต้นเต้นเต้นกันก็คงน่าจะสนุกดี
แสดงว่าใน ซีซั่นที่ถ่ายไปเนี่ยมันมี detail ค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับ
มันจะแหกกฎความเป็นซีรีส์วายหมดเลยนะทั้งงานบวชซีรีส์วายก็ไม่เคยมีงานบวชนะ
ใช่ครับงานแต่งเคยมีไหมครับ
มีบ้างแต่ว่ามันก็ไม่เต็ม full option เหมือนที่เราเล่ามาเมื่อกี้
อืม ก็
อืม
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อืม
คิดคิดว่าแบบถ้าสองฉากที่เป็นแบบไฮไลท์ของเรื่องเนี้ยออกไปแฟนๆจะจะฟินแค่ไหนจะแบบรู้สึกไง
ก็น่าจะชอบนะครับ เพราะว่าขนาดผมยังชอบเลยครับ
อืมหรือกลัฟคิดว่ามันมีไฮไลท์มากกว่านี้ดูจากสีหน้าแล้วพี่ว่าต้องมีไฮไลท์มากกว่านี้
อืม
ก็มีที่เป็นซีนที่แบบจะติดตราตรึงในชีวิตผม
ติดตามในชีวิตผม
ไป ไปตราบนานเท่านาน
จริงเหรอ
เป็นซีนที่แบบเปื่อยครับ บอกได้เลยว่าซีนนี้เปื่อย
คือแบบว่าสำหรับกลัฟคือซีนเนี้ยจะตาตึงแน่นอน
ใช่ เปื่อยทุกส่วนเลยครับ
อุ้ย
เออ
อยากดูแล้ว
เปื่อยอ่ะ
เอออยากดูแล้วอ่ะ
บอกให้ว่าเปื่อยเปื่อยทุกส่วนเลยครับ
เปิดสุด
ก็คือแต่ละซีนแบบ ถ้าเป็นซีนปั้นอย่างเงี้ยก็จะมีแบบความ ความอลังการความแปลกตามากยิ่งขึ้นกว่าซีซั่นหนึ่งครับ ส่วนในเปิดเอาจริงไม่รู้เหมือนกันนะมือก็เปื่อย ปากก็เปื่อย
เออ
อ่ะอ่ะ
เปื่อยทุกอย่าง
แสดงว่ามันมันเหนื่อยมาก
เหนื่อยครับ เหนื่อยมากๆ
พอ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 อีซีนนี้ไปแล้วเขินไหมออกมา นอก
ก็ก็ไม่เขินนะครับ แต่เหนื่อยแบบหมดแรงเลยครับซีนนี้
อืมอืมอืม
คือเราโชคดีตรงที่ว่าเรามีซีซั่นหนึ่งไปแล้ว เรามีฐานคนดูจากซีซั่นหนึ่งอยู่แล้ว เราก็อาจจะต้องการโปรโมทให้แบบ
อืม
เขาเรียกอะไร ให้มันมากกว่าเดิมยิ่งขึ้นเพื่อแบบเหมือนว่าเราจะได้สู้กับคู่แข่งเรื่องอื่นได้
เออบ้าง
อืม ความผูกพันเหรอครับ หมายถึงตัวผมเหรอครับ
ตัวผมกับตัวธารอ่ะ
อืม ผมรู้สึกว่าตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งยันตอนเนี้ยธารเป็นคนที่ ถ้าถ้าพูดแบบให้สุภาพก็คือเป็นคนโรแมนติก
อืม
แต่ถ้าเกิดพูดแบบภาษาชาวบ้านก็คือ
อืมอืม คนเลยนะ อ่าอ่าเพราะว่า
คือแบบเวลาเขาธารเข้าบทกับผมเนี่ย ผมจะฟัง dialogue ที่ธารพูดคือจะมีความแบบโบราณนิดนึงคือ
หวานอ้อยๆอย่างเงี้ยนะ
ใช่คือแบบกูจะอยู่กับมึงไปจนวันตายนะอะไรประมาณเนี้ยทรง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 ประมาณนั้น
อ่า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 เออ
คือแบบมันก็จะมีแบบเป็นแบบความโรแมนติกไปในตัว โห ผูกพันมากครับ เพราะว่าตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งก็เป็นบทที่ผมได้รับ แล้วก็เป็นบทที่ผมได้แสดงนำเป็นครั้งแรกด้วย ก่อนที่จะเริ่มถ่ายซีซั่นหนึ่งเราก็ต้องทำความเข้าใจกับตัวละครไทป์พอสมควรในระดับหนึ่ง แล้วพอมาในซีซั่นสองเรายังต้องทำการบ้านศึกษาค้นคว้าอีกว่าอาชีพที่ไทป์ทำเนี่ยมันเป็นยังไง เป็นความมีวุฒิภาวะในอายุ ยี่สิบห้า ของคนที่ทำอาชีพเนี้ยเขาจะเป็นยังไง เราต้องศึกษาตัวไทป์เยอะมาก ก็ต้องผูกพันมากๆ เป็นธรรมดาครับ
อืม
อืมผมก็มองว่าไทป์ก็ยังเป็นไทป์คนเดิมครับเพราะว่า อุปนิสัยอะไรหลายๆอย่างเนี่ยคือไทป์ก็ไม่ได้ทิ้งไปแต่ว่าไทป์จะเพิ่มความเป็นผู้ใหญ่เข้ามา ก็คือ มันก็ยังมีกลิ่นไอจากซีซั่นหนึ่งขึ้นมาทำให้แบบเราคิดถึงตัวเขาตลอดเวลาด้วย ผมขอบคุณไปตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งแล้วตอนซีซั่นหนึ่งจบผมก็ขอบคุณไทป์ไปแล้วว่าเออก็ดีใจที่แบบ เราได้มีโอกาสมาเจอกันได้โอกาสแบบถ่ายทอดตัวละครไทป์ที่แบบมีมุมมองในความรักที่อาจจะ แปลกจากคนอื่นจากคนปกติทั่วไปแต่ว่าตัวไทป์เนี่ยคนคนที่เป็นแบบไทป์อ่ะมันมีจริงๆอยู่ในสังคมเราเราก็ดีใจที่เราได้เป็นกระบอกเสียงในส่วนนี้ให้แก่ตัวละครนี้ครับ
อืมอืมอืม ย้อนกลับไปวันแรกเราคิดไหมว่าคนอย่างไทป์มีจริงในสังคมไหมเพราะว่าด้วยความที่ขึ้นลงเร็วลงขึ้นแล้วก็ลงเร็วมาก
อืม ตอนแรกผมก็คิดนะว่าแบบเออธารทำไมทำไมถึงมารักแบบคนแบบนี้แต่ว่าด้วยความที่ธารเขาก็เป็นธารนะครับธารก็คือรักใครก็คือรัก
อืมอืม
เจอใครถูกใจก็คือชอบ แต่ว่าตัวไทป์ก็คือ เหมือนคนเป็นไบโพล่า
อ่าไม่เป็นใบแล้วเป็นต้นแล้วล่ะ
แต่ <laughs> ก็คือมันก็จะมีแบบความแปลกแต่ผมก็เชื่อนะว่ามีคนอย่างนี้ในสังคมจริงๆ ถ้า เทียบเรื่องอุปนิสัยอะไรต่างๆความคิดอะไรต่างๆผมว่า เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ผมน่าจะประมาณแปดสิบ
โหมันเหมือนมันเหมือนกันขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าเรื่องแบบอารมณ์หรือว่าความคิด อะไรต่างๆแบบ มันค่อนข้างจะคล้ายแต่ว่ามันก็ยังมีบางส่วนที่ไม่เหมือนเช่นแบบพวกรังเกียจเพศที่สามอะไรอย่างเงี้ยครับอันนั้นคือเราไม่ได้มีส่วนนี้เพราะว่าเพื่อนเราเพศที่สามก็เยอะเราก็มองว่าเออเพศที่สามก็เป็นเพศที่น่ารัก
อืม
แล้วก็ อย่างเรื่องเตะฟุตบอลเหมือนกันตัวไทป์เป็นนักฟุตบอลตัวเราก็ชอบเตะฟุตบอล
อืมอืม
คือแบบ ความคล้ายค่อนข้างเยอะแต่ว่าส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ยังไม่เหมือนผมว่าน่าจะเป็นเรื่องแบบ ลักษณะภายนอก
อืมอืม
เพราะตัวไทป์จะต้องเป็นแบบหนุ่มผิวเข้มแบบมาดเข้มเป็นหนุ่มใต้
อืม
แล้วแบบ อาจจะต้อง บึกๆนิดนึงแต่ว่าตัวเราในส่วนนั้นก็อาจจะยังไม่ยังไม่เท่าไทป์
เออ
ครับก็ฝากติดตาม TharnType The Series ซีซั่นสองด้วยนะครับ Seven Years of Love นะครับทุกคนก็จะได้เห็นอะไรที่แปลกตาใช่ครับขนาดผมก็ยังไม่เคยเห็นเลยครับ ผมอยากให้ทุกคนติดตามมากๆครับเพราะว่าทุกซีนทุกฉากเนี่ยพวกเราแบบตั้งใจทำให้มันออกมาดีมากที่สุดจริงๆครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ